จะรู้ได้อย่างไรว่าพระสงฆ์ที่เรากราบไหว้อยู่นั้นเป็นพระอรหันต์จริงหรือไม่ ท่านว่าวิธีการดูมีด้วยกันสี่ข้อดังต่อไปนี้ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ทางช่องมัจฉาเสียงธรรมด้วยนะคะ ประเทศไทยเป็นเมืองที่นับถือพระพุทธศาสนา และจุดสุดยอดของการนับถือพระพุทธศาสนา คือความเป็นพระอรหันต์ การบรรลุพระอรหันต์นั้นต้องมีปัจจัย คือบารมีถึงจึงจะบรรลุได้ ยิ่งระยะห่างมาถึงกึ่งพุทธกาล หรือเลยกึ่งพุทธกาลมาแล้ว ผู้ที่จะมีวาสนาบารมีที่จะบรรลุพระอรหันต์ได้ แทบจะไม่มีเลย หรือไม่มีเลยก็ว่าได้การที่เป็นดังที่ว่ามานี้ก็เนื่องมาจากว่ารอบอายุของมนุษย์โลกขณะนี้เป็นรอบอายุมนุษย์เสื่อมลง คือร้อยปีกำหนดให้ลดอายุไขมนุษย์ลงหนึ่งปี ขณะนี้อายุไขของมนุษย์เหลือเจ็ดสิบห้าปีเป็นอายุไข และเหตุที่ให้ลดอายุไขมนุษย์ลงก็เนื่องมาจากพระอรรถกถาจารย์ท่านกล่าวไว้ในคัมภีร์อรรถกถาว่าเหตุที่ให้ลดอายุไขมนุษย์ลงร้อยปีต่อหนึ่งปี ก็เพราะเหตุห้าประการ คือ หนึ่ง น้ำสมภพของชายมีอายุเจ็ดสิบห้าปี เขามีลูกเกิดมา ลูกจะมีอายุเหลือเจ็ดสิบสี่ปี สอง อาหารที่มนุษย์กินทุกวันนี้มีคุณภาพเสื่อมลง สาม เลือดของมนุษย์ที่กินอาหารไร้คุณภาพจะไม่สมบูรณ์ จะก่อให้เกิดโรคง่าย สี่ อุตุความเย็นความร้อนของบรรยากาศรอบตัวมนุษย์ คือคุณภาพเลวลง ห้า พฤติกรรมของมนุษย์เอง ปัจจัยเหล่านี้ทำให้อายุมนุษย์ลดลง และเมื่ออายุมนุษย์ลดลง มนุษย์ที่จะเกิดมาในยุคนี้จึงมีบารมีน้อย เมื่อมนุษย์ยุคนี้มีบารมีน้อย การที่จะมีผู้บวชและบรรลุพระอรหันต์จึงหมดไป ดังนั้นพระอรหันต์ห้าร้อยรูปที่มีพระมหากัสสปะเป็นประมุขที่ทำสังคายนาครั้งที่หนึ่งจึงทำนายเหตุการณ์ตามอัธยาศัยของมนุษย์ประจำยุคหลังการปรินิพพานของพระพุทธเจ้าไว้ในอรรถกถาโคตมีสูตรในพระไตรปิฎกแปลไทยชื่อพระสูตรและอรรถกถาเล่มที่สามสิบเจ็ดหน้าห้าร้อยห้าสิบสี่ว่าเมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานได้ห้าร้อยปี พระอรหันต์ประเภทเตวิชโชจะหมดไป เมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานได้ หนึ่งพัน ปี พระอรหันต์ประเภทชะลพิญโยจะหมดไป เมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานได้ หนึ่งพันห้าร้อย ปี พระอรหันต์ประเภทปฏิสัมพิทปัตโตจะหมดไป เมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานได้ สองพัน ปี พระอรหันต์ประเภทสุขวิปัสสโกจะหมดไป นี่มันล่วงมา สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้ว พระอรหันต์จึงหมดไปนานแล้ว ขอให้ความรู้พิเศษเรื่องพระอรหันต์ว่า ภาวะการดำรงชีวิตของพระอรหันต์ท่านมีชีวิตอยู่แต่ละวัน รอคอยวันตาย คือวันนิพพานเท่านั้น เมื่อวันตายมาถึง ท่านจะยินดีเป็นที่สุด เปรียบเหมือนกรรมกรที่ทำงานหนัก แต่ละวันจะรอคอยแต่เวลาเลิกงาน เมื่อถึงเวลาเลิกงาน เขาจะยินดีเป็นที่สุดฉันนั้น นี่คือภาวะของพระอรหันต์ที่พวกเราพอเดาออก บางท่านจะค้านว่าพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าตราบใดที่ยังมีผู้ปฏิบัติตามมรรคแปดอยู่ พระอรหันต์จะยังมีอยู่ในโลกตราบนั้น พระดำรัสนี้เป็นหลักการ แต่คำทำนายของพระอรหันต์ที่อยู่ในคัมภีร์อรรถกถานั้น เป็นการทำนายที่ท่านเล็งดูอัธยาศัยของมนุษย์โลกด้วยตาทิพย์ จึงทำนายไว้ในคัมภีร์อรรถกถา โดยถือกันว่ามิใช่พุทธพจน์ ผู้ต้องการหลักฐานพึงไปเปิดอ่านในพระไตรปิฎกเล่มแปลไทยตามที่แจ้งไว้นั้นเถิด แต่ขอแจ้งความต่างในเรื่องนี้ดังต่อไปนี้ คืออีกพระสูตรหนึ่งท่านกล่าวว่า เมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานได้ห้าร้อยปีแรก พระอรหันต์เตวิชโชจะหมดไป เมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานได้ห้าร้อยปีที่สอง พระอรหันต์ประเภทชาละพินโยจะหมดไป เมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานได้ห้าร้อยปีที่สาม พระอรหันต์ประเภท ปฏิสัมพิทัปปัตโตจะหมดไป เมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานได้ห้าร้อยปีที่สี่ พระอรหันต์ประเภท สุขวิปัสสโกจะหมดไป รวมแล้วก็คงความหมายเดียวกัน คือพระอรหันต์จะหมดโลกไป เมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานได้ สองพัน ปี ส่วนพระอริยะระดับล่าง คือพระอนาคามีจะหมดไป เมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานได้ สามพัน ปี พระสกิทาคามีจะหมดไป เมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานได้ สี่พัน ปี และพระโสดาบันจะหมดไป เมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานได้ ห้าพัน ปี แต่พระสูตรหลังนี้ผู้เขียนยังค้นไม่พบว่าอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มใด จึงไม่มีหลักฐานที่จะอ้างในบทความนี้ได้ จึงขอใช้อรรถกถาโคตมีสูตรมาอ้างอิงแทน ต่อจากนี้จะพูดถึงหลักการที่จะดูให้รู้ว่าพระรูปนี้เป็นพระอรหันต์หรือไม่ ท่านมีวิธีให้ดูว่าผู้นี้เป็นพระอรหันต์หรือไม่ไว้สองประการ คือ หนึ่ง คำพูด สอง กิริยาอาการที่ท่านแสดงออก ในการดูพระอรหันต์สองอย่างนั้น ในวิธีแรก คือการพูดนั้น ผู้ฟังต้องเป็นพระอรหันต์ด้วย ท่านจึงจะฟังรู้เรื่อง ปุถุชนจะฟังไม่รู้เรื่องเลย ดังนั้นการดูข้อนี้จึงขอผ่านไป ส่วนการดูพระอรหันต์วิธีที่สอง คือดูกิริยาท่าทางนั้น มีหลักการดูได้สี่ทาง คือ หนึ่ง ทดสอบแบบชาวบ้าน สอง ดูการเดินของท่าน สาม สังเกตตอนท่านชื่นชมยินดี สี่ สังเกตการปฏิบัติพระวินัย โดยเริ่มจากในวิธีที่หนึ่ง ชาวพุทธที่อยู่ในแวดวงการปฏิบัติของพระจะพูดกันว่าถ้ามีข่าวเล่าลือว่าพระรูปนั้นรูปนี้เป็นพระอรหันต์จงเอามะขามเปรี้ยวไปกินต่อหน้าท่าน ถ้าเห็นท่านกลืนน้ำลาย นั่นแสดงว่าตัณหาท่านยังไม่หมดดอก เพราะปุถุชนเห็นคนกินของเปรี้ยว น้ำลายจะสอ แล้วต้องกลืนน้ำลาย แต่ถ้าท่านเฉย แสดงว่าเป็นพระอรหันต์ แต่ต้องระวังพระเจ้าเล่ห์ พระลวงโลกที่พยายามปกปิดอาการของตน ต่อไปคือการสังเกตพระอรหันต์วิธีที่สอง คือการเดินของท่าน พระอรหันต์เมื่อท่านเดิน ท่านจะมองไปข้างหน้า เพียงสี่ศอกเท่านั้น จะไม่เดินเชิดหน้าเหลียวซ้ายเหลียวขวา เหมือนชาวบ้าน สำหรับพระพุทธเจ้า พระองค์มีพระอาการสงบอย่างนั้นเช่นกัน แต่ที่พิเศษก็คือ เมื่อพระองค์ได้ยินเสียงทางขวามือ และจะต้องการทอดพระเนตรดูทางขวามือ พระองค์ก็จะหยุดเดิน แล้วผันพระกายไปทางขวามือนั้นทั้งพระองค์ แล้วทอดพระเนตร แต่พระอรหันต์ท่านจะเพียงหยุดเดิน แล้วเหลียวมองเท่านั้น ต่อไปการสังเกตพระอรหันต์วิธีที่สาม คือดูอาการพระอรหันต์ เวลาท่านชื่นชมยินดี ท่านจะอมยิ้มเท่านั้น สำหรับพระพุทธเจ้า เมื่อมีพระอารมณ์โสมนัส พระองค์จะแสดงเพียงอาการแย้มพระโอษฐ์เท่านั้น ไม่หัวเราะเสียงดังเหมือนชาวบ้าน ข้อนี้รวมกับพระอริยะระดับล่างด้วย วิธีนี้แน่นอนเป็นหลักการของพระอริยะเลยต่อไปวิธีที่สี่ คือการสังเกตการปฏิบัติพระวินัย เพราะพระอรหันต์ท่านจะไม่ละเมิดพระวินัยเลย โดยการบัญญัติพระวินัยก็มีสองประเภทก็คือ ประเภทที่หนึ่ง การบัญญัติพระวินัยที่เกิดจากความโลภ ความโกรธและความหลง เช่น พระโลภแอบลักทรัพย์คนอื่นเกินกว่าหนึ่งบาทขึ้นไป ต้องพ้นจากการเป็นพระทันทีแต่ชาวบ้านถ้าลักทรัพย์กฎหมายก็ลงโทษเช่นกัน การละเมิดพระวินัยในลักษณะนี้ พระอรหันต์ไม่ทำเลย เพราะเป็นอกุศลกรรมบท โทษประเภทนี้ท่านเรียกว่า โลกวัชชะ แปลว่ามีโทษทั้งชาตินี้และชาติหน้า แต่การปฏิบัติวินัยที่ไม่มีโทษสำหรับชาวบ้าน เช่น การกินข้าวตอนเย็น ชาวบ้านไม่บาป แต่ทรงห้ามพระฉันข้าวตอนเย็น ถ้าฉันต้องเป็นอาบัติ คือบาปสำหรับพระ มีโทษทางพระวินัยเท่านั้น พระอรหันต์จะเป็นอาบัติบ้าง เฉพาะประเภทนี้แหละ เพราะบางครั้งท่านก็คำนวณไม่ถูกว่าตอนนี้เที่ยงหรือยัง ทุกวันนี้ชาวพุทธในเมืองไทย พยายามจะยกย่องพระของตนให้เป็นพระอริยะบ้าง เป็นพระอรหันต์บ้าง หากว่ายกพระที่ปฏิบัติดีก็พอจะรับกันได้ แต่ถ้าไปยกพระไม่ดี เป็นพระอรหันต์ก็เหลือจะทน จึงขอให้สังเกตความเป็นพระอรหันต์ให้ทราบโดยทั่วกัน จึงขอเน้นในที่นี้ว่าถ้ามีข่าวว่าผู้นี้เป็นพระอรหันต์ก็จงสืบให้รู้ว่าท่านมีเงินเก็บหรือไม่ ถ้ามีเงินเก็บโดยเฉพาะเก็บไว้ในธนาคาร ให้รู้เลยว่าท่านมิได้เป็นพระอรหันต์ดอก เพราะท่านเป็นอาบัติทุกวัน นี่คือการสังเกตดูพระอรหันต์วิธีที่สี่ด้วยเมื่อปรากฏชัดว่าท่านเป็นอาบัติทุกวัน ทำนายได้เลยว่าไม่เป็นพระอรหันต์ เพื่อยืนยันหลักฐานว่าเป็นอาบัติจริง จึงขอยกพระวินัยที่ทรงบัญญัติห้ามเรื่องเงินไว้ในสิกขาบทที่แปด เรื่องโกสิยวรรคที่สอง ในหนังสือนวโกวาทหน้าเจ็ด ว่าภิกษุรับเองก็ดี ให้คนอื่นรับแทนก็ดี หรือยินดีเงินที่เขาเก็บไว้เพื่อตนก็ดี ต้องอาบัตินิสักขียปาจิตติ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าท่านผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ